สตาร์ทตรงจุดที่ว่า ไม่คบคนพาลคบบัณฑิต งั้นเราเริ่มลงมือปฏิบัติต้องรู้จักเลือกคบคนนะ ถ้าเราคบคนไม่ดี มงคลไม่มีหรอกที่จะเหลืออยู่นะ ก็อัปมงคลหมดละ เราคบคนที่ดีมีศีลมีธรรมอะไรเงี้ย มีกัลยาณมิตรเป็นกำลังใจ พากันปฏิบัติอะไรนะเราก็จะเจริญขึ้นเรื่อยๆเราปฏิบัติธรรมเราก็ไม่ได้ทิ้งหน้าที่ของเรา การเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอะไรเนี่ยมันก็เป็นมงคลชีวิตนะสำหรับผู้ครองเรือน ทำมาหากินเพื่อความบริสุทธิ์อะไรพวกนี้ ชีวิตก็จะค่อยดีขึ้นดีขึ้น แล้วถึงขั้น ที่เราจะพัฒนาจิตจริงๆเริ่มตั้งแต่ เราได้เห็นสมณะที่แท้จริง ได้ฟังธรรม ฟังธรรมตามกาลไม่ใช่ฟังตลอดกาลนะทั้งวันทั้งคืน ไม่มีเวลาปฏิบัติใช้ไม่ได้หรอก เราได้ฟังธรรมแล้วก็ลงมือปฏิบัติธรรมแผดเผากิเลส ด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา ในที่สุดเราก็รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจ จิตเราพ้นโลก